ถ้าวันนี้ผมมีเงินอยู่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ผมจะหาเงินได้เท่าไหร่จากการเทรดใน olymptrade นะครับ เทรดแบบ Fix Time มาดูกัน สิ่งที่น่ากลัวกับการเทรด Fix Time นะฮะ มัน มันไม่ใช่ว่าน่ากลัวกราฟหรอกนะ มันน่ากลัวใจตัวเองนะครับ ว่าเราจะไม่สามารถคุมอารมณ์ตัวเองได้ เราจะ รีบเข้าไปทั้งๆที่มันไม่มีจังหวะของเรา confirm นะ เพราะฉะนั้นรอ สิ่งสำคัญคือการรอนะครับ มาดูกันว่าภายใน หนึ่ง ชั่วโมงผมจะทำยังไงได้บ้างนะ ผมจะเล่นรอบละร้อยเหรียญนะครับ เทคนิควันนี้คือ อี เอ็ม เอ อาร์ เอส ไอ แล้วก็การสะท้อนแนวต้านนะครับ มาดูกัน มาดูกัน มา เอ่อ ตอนนี้ โอเค ผมหาไปเรื่อยๆก่อน อ่ะ ดูกันนะครับ ทรงแบบนี้นะครับ ผมมองว่าผมมีโอกาสจะชนะแล้ว ถ้าทะลุ อี เอ็ม เอ เส้นแดงของผมไป ผมจะเล่นขาขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ทะลุต่อไปมันจะต้องร่วงลงมา อ่า โอเค และ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้นะครับ เข้ามาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ แล้ว ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ มันก็เหมือนว่ามันต้องวัดกันว่ามันจะทะลุขึ้นไป หรือมันจะวกกลับลงมานะครับ มาดูกันนะ มันจะเป็นไม้แรกของเราเลยนะครับ ถ้าผมจะเข้านะครับ ผมอยากจะรอให้มัน เอ่อ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกลับลงมาให้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือนมันกำลังไปเทสเส้น ห้าสิบ มันกำลังจะดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับ ถ้าทะลุผ่าน ทะลุผ่านไปได้ผมจะกดขึ้น อ่า รอ รอกันไปก่อนนะครับ โอเค อาร์ เอส ไอ ยังไม่ทะลุข้างบนลงไปนะครับ อ่า ยังไม่ทะลุข้างบนขึ้นไป ยังไม่ทะลุเส้น เส้นแดงนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอตัดสินใจก่อนว่าผมจะเล่นขาลงนะครับ โอเค กดไปแล้วนะครับ เล่นขาลง ผมใช้ระยะเวลา สี่ นาทีเนาะ ก็มาดูกันนะครับว่า สี่ นาทีนี้จะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ถ้ามันลงนะครับ ผมจะกำไร แต่ถ้ามันขึ้นก็คือขาดทุนนะครับ ทำไมเราคิดว่าลงก็ อ่า เรา เราเห็น อาร์ เอส ไอ นะครับ ยังไม่ทะลุผ่านไป และเราก็เห็นว่าให้มันติด อี เอ็ม เอ เส้นสีแดงของผมอยู่นะครับ เป็น อี เอ็ม เอ สามสิบ อืม มาดูกัน ตอนนี้นะครับ เทสเส้นแดงอยู่นะ เทสเส้นแดงอยู่นะ ตรงนี้ความ ความเสี่ยงของมันก็คือว่าถ้าเราพลาดแค่จุดเดียวเราก็ขาดทุนเลยนะครับ ถ้ากำไรจุดเดียวเราก็กำไรเลย อัน อันนี้คือความเสี่ยงที่ ไม่รู้ว่าจะได้เปรียบหรือจะเสียเปรียบนะครับ อืม อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เราเสียเปรียบก็ได้นะ แบบผิดแค่จุดเดียวก็คือขาดทุนเต็มเลยนะฮะ อ่าโอเคกำลังที่จะลงมาแล้วนะครับ สะท้อนหรือเปล่าฮะ ขึ้นไปติดสีแดงนะครับ แล้วจะลงมาสะท้อนเราหรือเปล่า
ดูนะครับ อีกกี่นาที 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 อีกประมาณสองนาทีนะฮะลุ้นกันลุ้นกัน อีกสองนาที
โอเคนะครับ ตอนนี้ราคาลงมาแล้วนะครับ คือเข้าในโซนกำไรแล้วล่ะ ถ้ากำไรผมจะได้ในแนวนี้นะครับ เขาจะให้ผมอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดูยังไงนะครับ ก็มันมีบอกนะว่ารอบนี้จะได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราลงเทรดไป อันนี้ผมลงเทรดไปร้อยเหรียญ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือผมจะได้ แปดสิบสอง เหรียญนะครับ อ่ะ ลุ้นกันครับ อีกประมาณ สี่สิบ วินาทีสุดท้ายละ ก็จะได้เงินไปแล้วนะครับ แปดสิบสอง เหรียญ สองพันสี่ร้อย บาทครับ เย้ ต่อไปก็เดี๋ยวไปหาจังหวะอื่นในการเล่นเนาะ ต้องโฟกัส โฟกัสที่ ที่จังหวะเทรดนะครับ อย่าไปมั่ว อีกประมาณ ยี่สิบ วินาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดเงินที่จะขึ้นกันได้เลย ถ้าถูกนะยอดเงินจะขึ้นตรงนี้ ปิ้งปิ้งตรงนี้นะครับ จากพันเหรียญก็ต้องเป็น พันแปดสิบสอง นะ มาดูกัน อ่ะ บวกเรียบร้อยนะครับ เป็น พันแปดสิบสอง เหรียญนะครับ จบแล้วนะครับ หนึ่งจังหวะแรก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Basic Dollar Index ก็สวยๆเลยนะ สวยๆเลย อาร์ เอส ไอ นะครับ เห็นปะ ร่วงลงมา ตอนนี้สะท้อน อี เอ็ม เอ เส้นเหลือง คือในใจก็รู้สึกว่ามันยังจะลงมาได้อีกนะครับ อีกหนึ่งแท่งมันน่าจะลงได้อีก อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่เทส ห้าสิบ ด้วย โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองกดเล่นขาลงให้ดูนะครับ แต่เล่นครึ่งหนึ่ง เล่น ห้าสิบ ถ้าเสียก็ไม่เป็นไร ยัง ยังไม่เข้าเนื้อนะครับ ยังอยู่ในโซนกำไรอยู่ ไปแล้วกดไปแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้อยู่ ยังอยู่ในโซนกำไรแล้วนะครับ ราคามันร่วงลงมาแล้ว อ่า แต่เราเล่นครึ่งหนึ่ง ดูกันครับ ต้องภายในสี่นาทีเนาะโอเคนะครับ ถ้าได้ผมจะได้นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้ สี่สิบ เหรียญนะครับ รวมจากเดิมก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญประมาณ สามพันหกร้อย โอเค ถือว่าหาตังค์กินข้าวได้โอเคเหมือนกันนะ จะหยุดเลยก็ได้นะครับ แต่บางคนบอกค่าใช้จ่ายเยอะนะ โอ้โห ได้วันละ สามพันหกร้อย แต่จริงๆ ออปชั่นมันเล่นได้ สามสิบ วันนะ ถ้าคุณได้วันละ สามพันหกร้อย คูณ สามสิบ ก็เดือนละแสนนะครับ ทำได้ ใช้ระยะเวลา ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ เล่น แล้วคุณต้องรู้จักพอด้วย ไม่พอเดี๋ยวเจ็บนะครับ ที่ส่วนใหญ่มันจะแพ้เพราะว่าอะไร เพราะแพ้เพราะอารมณ์ตัวเองอะ คือความรู้มีจริงป่ะ แต่ด้วยความอยากได้ ด้วยความอยากเอาคืน มันจะลืมเทคนิคไปหมดเลย ลืมดู ลืมสังเกต ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไป จะกดอย่างเดียว อารมณ์ล้วนๆนะครับ มันก็แพ้ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ อีกสามนาที อือฮึ อันนี้คือเขา เขาเด้งขึ้นนะครับ รอบนี้คงจะโดนไปนะคะห้าสิบเหรียญ จะเหลือกำไร สามสิบสอง เหรียญนะครับ ประมาณ พัน บาท อ่ะ เดี๋ยวเราไปว่ากันใหม่ในในรอบถัดไป โอเค เมื่อกี้ผมขาดทุนไปแล้วนะฮะ สำหรับ Basic Dollar นี่เนาะ อ่ะ ขอ ขอจัดมันอีกหนึ่งรอบก็ในตัวนี้ นะครับ เนื่องจาก อาร์ เอส ไอ นะครับ เด้งขึ้นเรียบร้อย อ่า แล้วดูโดยรวมนะครับ สะท้อน อี เอ็ม เอ ด้วย ผมก็เลยคิดว่า มันจะต้องขึ้นต่อนะครับ มา จะเล่นตัวนี้แหละ แล้วก็เล่นขาขึ้นขาขึ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ไป เมื่อกี้ เราลงน้อยเนาะ ไม่เป็นไรครับ อันนี้มาลงรอบเท่าเดิมนะครับ คือลงร้อยเหรียญ อ่ะ รอย่อนิดหน่อย ย่อนิดหน่อย ย่อไม่ย่อไม่รู้นะฮะ จัดขึ้นไปก่อนนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญ
ถ้าถูกนะยังไงมันก็จะต้องขึ้นไปนะฮะ
อีกสี่นาทีครับ ถ้าได้รอบนี้จะได้เก้าสิบเหรียญ โอเค ตอนนี้อยู่ในโซนกำไรแล้วนะครับ นี่เล่นแบบชิวๆเลยนะ ชิวๆเลย อ่า ที่ผมเล่นพันเหรียญเนี่ยคือ แล้วเล่น เล่นรอบละร้อยเหรียญเนี่ยอาจจะดูเป็นความเสี่ยงที่เยอะนะครับ เพราะว่า แพ้สิบรอบต่อเนื่องกันก็คือเหลือศูนย์จริงป่ะ ที่กล้าเล่นแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วมี อ่า สามารถให้ทุนได้มากกว่านี้ แต่ถ้าคุณมีพันเหรียญจริงๆ แล้วเอามาลงแบบนี้ถือว่าเสี่ยงสูงมากนะครับ อันตราย เนาะ ประเมินตัวเองก่อนว่าเรา เราสามารถที่จะเสียทั้งก้อนนี้ได้หรือเปล่าในการมาเทรดแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณพลาดอะไรไปมัน มันคือความเสียหายนะ แต่วันนี้ผมคิดว่าผมคุม คุมมันได้โอเคเลยแหละ
น่าจะประมาณสามสิบกว่าวิ นะไปด้วยกันเลยนะไปด้วยกันเลยโอเคยังไงก็กำไรละกราฟขึ้นไปขนาดนี้นะครับกำไรอยู่แล้ว
อ่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้นะครับกำไรไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับ ประมาณคูณ สามสิบ เข้าไปน่าจะ สามพันหกร้อย นะครับ ต่อไปผมเล่นต่อ ผมจะ ผมจะตามนะครับ จะตามขึ้นไป เพราะทรงนี้ถ้าเราดูในเรื่องของ price action แล้วมันก็คือ Morning Star อ่า และคิดว่าน่าจะขึ้นไปเทียบเท่าอันเดิมได้นะครับ แต่ว่าการตามครั้งนี้ผมจะเล่นแค่ครึ่งหนึ่ง กดไปละ โอเค ขึ้นไปขนาดนั้นยังไงก็ชนะแล้วนะฮะ ไปอ่าได้เรียบร้อยนะครับ เอ๊ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เหรียญกำไรนะครับ คูณ สามสิบ เข้าไป ห้าพันสี่ร้อย บาท โอเค อันนี้ผมอยากลองเล่นสัก ห้าสิบ นะครับ ที่อยากเล่นเพราะว่า ราคามันดูเหมือนขึ้นไปสะท้อน อี เอ็ม เอ เห็นปะขึ้นไปสะท้อนเส้นสีเหลืองแล้วร่วงลงมา อ่ะ ขอลองนะครับ สามนาทีครับ สามนาที เอ้ย ชนะ โอเค นิดเดียว นิดเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อสักครู่บวกไป สี่สิบสามจุดห้า เหรียญ ทำกำไรรวมไปแล้ว สองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ ประมาณ หกพันหกร้อย กว่าบาท เพราะฉะนั้นนะครับ ผมใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบ นาทีในการหาเงิน หกพัน บาทในวันนี้ครับ ในการเทรด ออปชันใน olymptrade เนาะ ด้วยเงินทุนประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ นั่นก็คือ สามหมื่น บาท ทำกำไรไปประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีอะไรจะมาเทรดให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย